ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เหรียญ นะครับ เหรียญ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังจะเป็น สัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ คือเหรียญตราครุฑนี่นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ มีประเด็นมากมายนะครับ บางท่านบอกว่ามีเยอะแยะนะครับ มีเยอะแยะจริงครับ ผมมีเยอะกว่าท่านอีกนะครับ แต่ถ้าเหมือนเหรียญนี้นี่ท่านมีไหมครับ ถ้าเหมือนเหรียญนี้ท่านมีอยู่ร้อยเหรียญ ผมก็ซื้อร้อยเหรียญนะครับ อย่างที่ท่านมีนั้นเขาเรียกว่า เหรียญนิกเกิลธรรมดานะครับ ไม่ใช่คิวโปนิกเกิลนะครับ ไม่ใช่เงินด้วยนะครับ นะครับ ถ้าท่านมีแบบท่านไม่ต้อง อ ประชาสัมพันธ์ใน ช่องทางช่อง YouTube แล้วครับ แต่ท่านมีแบบจากของผมนี่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ท่านขายร้อยหนึ่งจริงนะครับท่าน ขอให้ท่าน มีสักร้อยเหรียญนะครับ แล้วเหรียญที่ท่านมีนะครับ ตามที่ผมดูดูนะครับที่มาว่าประกาศว่าเหรียญ ครุฑนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ มีราคาที่ มีราคาสูงนั้นไม่มีจริงนะครับ เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับหรือเนื้อดีบุนะครับหรือดีบุชุบนิกเกิลนะครับ จำนวนการผลิตนี้นะครับ มากโขนะครับ แต่ถ้าเป็น เหรียญนะครับเหรียญดีบุนะครับ ธรรมดานะครับไม่มีการชุบนิกเกิลนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญปลอมเลยนะครับ เหรียญครุฑนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดีบุหรือเนื้อนิกเกิล ต้องชุบนิกเกิลนะ เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะครับ มีประวัติการสร้างจริงนะครับ และเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าเป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ หรือเนื้อเงิน ชุบคิวโปนิกเกิลนะครับ เหรียญทั้งสองแบบนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่มีมาตรฐาน เทียบเท่ากับ เหรียญจอห์นเคนเนดี ครึ่งดอลลาร์ของสหรัฐนะครับ นะครับ ก็ ที่ ผม มาลงคลิปนี้นะครับก็คือ เห็นเพื่อนๆหลายท่านนะครับกำลัง ให้ความสนใจในการเก็บนะครับ ในการค้นหานะครับ กลัวเพื่อนๆนะครับที่ มีเหรียญคิวโปนิกเกิลหรือเหรียญเงินชุบคิวโปนิกเกิลแล้วนะครับ จะเสียใจนะครับ อย่างเหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะครับ นะครับ รอแค่ ส่งเกรดแค่นั้นนะครับ ถ้าสภาพของเหรียญตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ เอ็กซ์ เอฟ นะครับประมาณเลยนะ เอ็กซ์ เอฟ ห้าสิบสาม หรือ ห้าสิบห้า นะครับ นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ชุบคิวโปนิกเกิลนะครับ ท่านลองดูนะครับ ที่มีการประมูลเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญกษัตริย์ใดที่รัชกาลที่ห้านะครับ ถ้าเป็นเหรียญเหรียญรัชกาลที่ห้านั้นนะครับ จะออกแบบให้เหมือนกับเหรียญ สไตล์ยุโรปนะครับ ส่วนมากท่านจะนำไปสร้างอยู่โรง ปั๊มที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ จึงทำให้เหรียญของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น โลหะที่ใช้ทำนะครับหรือขนาดสัดส่วนได้มาตรฐานนะครับ จึงทำให้ เหรียญนั้นมีราคาสูงนะครับ มีคุณสมบัติเป็นเหรียญที่มีคุณภาพนะครับ สาเหตุที่เหรียญนะครับหนึ่งบาทครุฑนี้นะครับ ตอนนี้นะครับที่ยังไม่มีราคาที่ยังไม่มีราคาเปิดตัวสูงเป็นทางการนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ มีพวกมิจฉาชีพนะครับบิดเบือนข้อมูลนะครับ อย่างเหรียญห้าบาทปีหนึ่งห้านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า โรงกษาปณ์กรมธนารักษ์เขาจะโกหกหรือ บรรดา ผู้ ประกอบการนะครับ จะโกหกกันแน่นะครับแต่ทางโรงกษาปณ์กรมธนารักษ์แจ้งมาแล้วนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีหนึ่งห้านี้นะครับจะผลิตมาแค่แบบเดียวนะครับ คือแบบเหรียญ หกเอ่อเก้าเหลี่ยมนะครับ เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับ และก็ไม่ใช่เนื้อคิวโปนิเกิลด้วยนะครับ เป็นเนื้อดีบุนะครับ เป็นเนื้อดีบุชุบนิกเกิลนะครับ แล้วก็เนื้อดีบุธรรมดานะครับ ในเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับ และทาง กรมธนารักษ์ได้ประกาศยกเลิกใช้ไปนานแล้วนะครับ สาเหตุในการยกเลิกก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เหรียญนะครับปั๊มออกมายังไม่ถึงปีนะครับ เหรียญห้าบาทครุฑปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญปลอมนั้น เกลื่อนเลยครับ สาเหตุก็เนื่องจากนะครับ ประชาชนในช่วงนั้นขาดความรู้ความเข้าใจนะครับ เหรียญที่ท่านพบนะครับในเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมที่ท่านพบเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ผมก็ขอเตือนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอย่าไปซื้อไปเด็ดขาดนะครับ เป็นเหรียญปลอมทั้งสิ้นนะครับ เพราะ ก่อนที่กรมธนารักษ์จะประกาศเลิกหยุดการใช้ครับได้เรียกคืนเหรียญทั้งหมดและได้ประกาศให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันแล้วนะครับ เหรียญที่หลงเหลืออยู่นี้นะที่เราพบเห็นอยู่นะครับในเหรียญ ห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญปลอมทั้งสิ้นนะครับ และข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญกลมนะครับที่เป็นบอกว่าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับชนิดกลมนะครับ อ่าเป็นเหรียญห้าบาทปีหนึ่งห้าที่บอกว่ามีราคาสูงนะครับ ข้อมูลนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญนะครับที่ ห้าบาทครุฑแบบชนิดกลมนะครับที่มีการ โชว์กันอยู่ตามโซเชียลตามช่อง YouTube อยู่ทุกวันนี้นะครับ ให้ท่านสังเกตครุฑดีๆนะครับ ครุฑที่อยู่ในเหรียญไม่ใช่ครุฑ ประจำรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นครุฑนะครับเป็นครุฑ ตาแผ่นดินนะครับเป็นครุฑ ประจำพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งนะครับผมก็ น่าจะเรียกว่าปลอมนะครับ แต่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงมี เพ่นพ่านได้โดยที่ไม่มีหน่วยงานอะไรที่รับผิดชอบนะครับแสดงนะครับ ครุฑที่อยู่ในเหรียญห้าบาทชนิดกลมนะครับที่บอกว่ามีราคาสูงนะครับ ที่มีร้าน ใหญ่ๆร้านนี้เปิดรับซื้อนะครับ ครุฑที่อยู่ในเหรียญห้าบาทชนิดกลมนั้นนะครับ เป็นครุฑตาแผ่นดินนะครับเป็นครุฑในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ไม่ใช่ครุฑ พาหะ ซึ่งเป็นครุฑประจำ รัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าเป็นครุฑประจำรัชกาลที่เก้านะครับครุฑพาหะก็คือ ครุฑที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ นี่นะครับจะมีองค์นารายณ์อวตารนะครับอยู่ที่ นั่งอยู่บนศีรษะของครุฑนะครับ ครับ ลักษณะของครุฑนะครับ ปากครุฑนะครับจะมีเขี้ยวนะเขี้ยวเพชรนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ปีกของครุฑจะกางออกนะครับเรียงนะครับไม่ซ้อนซับซ้อนกันครับสวยงามนะครับ มือของครุฑจะ กางออกนะครับและมีความอ่อนช้อยนะครับ ดูเล็บครุฑนะครับ ดูนะครับขนครุฑนะครับทุกเส้นจะ แข็งตรงนะครับมีสันอยู่ตรงกลางนะครับ ครุฑจะมีลักษณะนะครับ ไม่อ้วนนะครับ ใส่ฉลองพระองค์นะครับในเสื้อแขนสั้นนะครับฉลองพระองค์แขนสั้นฉลอง เสื้อแขนสั้นนะครับ ไม่อ้วนนะครับแต่เป็นครุฑที่